สวัสดีครับผม Coach Champ ครับ
สวัสดีค่ะแคทค่ะ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ stretching แบบ passive stretching ครับ passive stretching คือการยืดกล้ามเนื้อแบบที่มีผู้ช่วยในการยืดนะครับ มีทั้งหมด สาม ท่าครับวันนี้สั้นๆ ง่ายๆครับ ท่าแรกนะครับจะเป็นท่ายืดต้นขาด้านหลังครับผม หรือกล้ามเนื้อแฮมสตริงครับ โอเคเราใช้มือซ้าย จับที่ต้นขาด้านหน้าของนักกีฬาใช้มือขวาดันส้นเท้าไปด้านหลังนะ โอเคครับท่าต่อไปเราจะยืดก้นไปเลยครับมือซ้ายเราจับที่ ข้อพับหัวเข่านะครับส่วนมือขวาจับที่ข้อเท้าครับ ให้ตึงบริเวณก้นครับผม ต่อไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับ ส่วนข้างนี้มือขวาเราจะ ประคองที่ต้นขาด้านหน้าครับมือซ้ายก็จับส้นเท้าแล้วดัน ดันออกไปเป็นแนวตรงนะครับ โอเคครับเปลี่ยนท่าครับ โอเคครับท่าต่อไปเดี๋ยวจะให้นักกีฬา นอนคว่ำครับเพื่อที่จะยืดต้นขาด้านหน้าครับ โอเคครับทีนี้ ใช้มือซ้ายประคอง ประคองต้นขาด้านหน้าขึ้นมาครับแล้วใช้มือขวาจับตรงข้อเท้านะครับ แล้วกดลงไปแนวตรงครับ ต่อไป ทำตรงกันข้ามกันครับ มือซ้ายจับข้อเท้าครับมือขวา จับต้นขาด้านหน้าครับแล้วกดข้อเท้าไปแนวตรงครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับสามท่าง่ายๆครับผมไว้จับคู่กับเพื่อนหลังซ้อมเสร็จแล้วลองยืดดูนะครับ